สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคน สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขูทุกคนเด้อ เช้านี้บรรยากาศประเทศอิสราเอลครับผม ประมาณ9 โมงกว่าครับ แดดฮ้อน วันนี้มาเปิดน้ำครับผม วันนี้มาเปิดน้ำครับผม ใส่ต้นไม้ ใส่เหี่ยวเบิดครับ เดือนหนึ่งก็มาเปิดใส่เทื่อหนึ่งลูกพี่ นายจ้างคนยิวครับ นายจ้างขี้ถี่หลาย ยังนะ อ๋อ มีฮอดนกยูงพี่น้อง นู่น นกยูงมีครับ มันมาจากไหนเนี่ย จักตัวปะ สองตัวครับพี่น้อง สองตัว จัดซะว่ามื้อแลงเนี่ย ไก่ไต่น้ำ แหงย่านครับผม มันอยู่ไกลหนทางครับผม ตำรวจบ้านนี้ดุครับ ดุคัก ดุคักก็มาครับ ตำรวจบ้านนี้ คนไทยหาอยากหากินบ่ได้ครับผม ฆ่าไก่ก็บ่ได้ครับผม มันฆ่าไก่ก็คือตำรวจเห็นเขาจับเมือบ้านเลยครับ ประเทศอิสราเอล จักแนวเด้ แต่ว่าบ้านเขาหันฆ่าได้เด้ ถ้าบ้านเฮานี่คือว่าบ่ได้ครับ คนไทยเขาบ่ให้ฆ่า บ่ให้แตะให้ต้องเลยครับ บักส้มครับ บักส้ม บักส้มเกลี้ยงครับ บักส้มเกลี้ยงละบ้านเฮานะก็ได้ ลูกพี่มัน นายจ้างมันบ่ได้ปลูกไว้ขายเด้ครับ บ่ได้ขายหมากครับ ปลูกขายต้นครับผม ใกล้หนทางครับ นะ พาไปเบิ่งทางรถบัสนี่ครับ จั่งใดก็ฝากกดติดตามช่อง กดไลค์ กดแชร์ให้แหน่เด้อพี่น้อง ของเตอเฮ็ด ของเตอหัดเฮ็ดหัดทำ เดี๋ยวว่าอีกจักเดือนหนึ่งสิไปซื้อกล้องมาถ่ายดีๆ ให้พี่น้องได้เบิ่ง ครับ ช่วงนี้กำลัง หัดถ่ายหัดเล่นครับผม ช่วงนี้ ลางเทื่อภาพมันก็บ่นิ่งแน่ก็ขอโทษขออภัยนำเด้อครับเด้อ นี่ครับ มื้อนั้นมาลอกคลองกับลูกพี่นะ มื้อนั้นครับผม นี่ทางบ้านเขา เปิดน้ำเปิดใน สิเข้าหน้าฝนแล้วครับ หน้าฝนกับหน้าหนาวนี่มาพร้อมกันเลยครับ รถขยะครับผม ไปละ วันนี้วันอาทิตย์ วันเริ่มงานวันแรกครับผม วันอาทิตย์ของประเทศอิสราเอลคือวันเริ่มงานครับ จังใดก็ฝากกดติดตามช่องน้อยๆ ให้นำเด้อ ให้นำแน่เด้อครับ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดหยังก็กดไปเลยครับ ว่าแต่มีหม่องกด สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณท่านผู้ชม ทุกคนนะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ